คนจ้างกันโดดให้ส่งให้เพิ่น ปีนี้ปีนี้ มือมือบ้านก่อนมันมาหาอยู่ มีแพลนจะทำเสื้อสี สีม่วงนะคะแม่ สีม่วง เดี๋ยวออกแบบเสื้อเขียวนี้ผู้จัดการก็ออกแบบเองนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนออกแบบกัน ออกแบบแบบ ง่ายๆราคากันเองอะไรอย่างเงี้ย อันอันนี้มัน มันของลูกเด่นหลายมันก็เลย แพงหน่อยจังหน่อยแพงป่ะแม่ ก็ขายจากบาทมันก็ลืม ไม่แพงหรอกเนาะ มันบ่ได้หาซื้อง่ายในตลาดได้แม่ คอลเลกชันแต่คอลเลกชันที่ แต่ละอันก็ ยากออกแบบเอง ก็แพงนะเนาะ ตัวสีเขียวจำไม่ได้เหมือนกันตัวเท่าไหร่แม่คนที่ได้เคยซื้อไปอะ จักบาทฮะ ฉันก็ซื้อ จำได้ว่าหนูทำมารุ่นหนึ่ง มันเป็นผ้าล่มอะค่ะเป็นผ้ากีฬา สีม่วง ตัวนั้นละแพงสุด เพราะว่าผ้ามันแพง แล้วก็สกินแบบ เขาเอ่ยมาอย่างอะ อันนั้นแพงสุดแล้ว สามร้อยห้าสิบใช่ไหมแม่แม่อำไพไม่แพงนะสามร้อยห้าสิบแม่ มันไม่ใช่ใครจะซื้อได้ง่ายๆนะ ถ้ามือนี้ยังมีคนถามแม่มาเลยเหมือดไปเหมือดไปเพื่อกัด มันเหลือแต่ไซส์เล็กแบบแม่ เหลือไซส์ ไซส์ เอ็ม มันใส่ง่ายด้วยนะแม่มันใส่สบาย เดี๋ยว รุ่นต่อไปจะเฮ็ดเป็นรูปชุดเพชรดีป่ะแม่ ชุดเพชรเนาะ ไม่ค่อยมี ยังไม่มีเลย เอาเป็นชุดเพชรดีกว่า ให้แม่ใส่มาปิดวง ได้ยินข่าวมาว่าปิดวงสิบหกมิถุนายนนะคะ มาหาเลยเด้อ ปีเดียวมิเทือเดียวเท่านั้นได้แม่ แล้วก็ยาวเลยเด้แบบนี้ ตัว อันนั้นน่าจะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบป่ะแม่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตีนไก่อีก หกตีนแล้ว บอกไว้ก่อนนะอย่าบอกว่าหนูกินเยอะนะตีนไก่ไม่อ้วน กินตีนไก่บ่อ้วนค่ะ อันนี้โปรตีนหลาย ผู้ใดเห็นแพ้วธิดากับนี่แต่บอกว่ากินเขาหลายๆแน่ว่าสัตว์โอ้ย กินหลายก็คิดแต่น้ำสุดเผ็ด ย่านสุดเผ็ดแน่น กินหลายแน่ก็ย่านร้องเพลงบ่ออกแน่นท้อง มีแต่แนวคิด ไปงานกับมีแต่แนวแบบระวังอะต้องระวังอะแม่ ระวังเป็นพิเศษ ชุดแน่นมานี่ก็บ่ได้เด้ร้องเพลงลำบาก นั่งก็ลำบาก เล่นก็ลำบาก อยากคิดฮอนนางเอกนะคะ ปิดวงทำมีแผนว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวทะเลแต่ไม่รู้ว่าทะเลที่ไหน อันนี้แผนไว้แล้วนะบอกแม่เมื่อวาน เตรียมตัวไว้ <coughs> บอกให้แม่เตรียมตัวไว้แต่ว่าย้ายนี่ยากค่ะ ยากเพราะอย่างว่าที่เพิ่นวินรถ เพิ่นวินรถค่ะยาย แต่ก็จะพยายาม อยาก อยากให้เพิ่นไปนำครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตของแกอะไรเงี้ย เชื่อบ่ว่าครอบครัวมาเนี่ย ไม่เคย มีใครเห็นทะเลเลย ไม่เคยมีคนได้ไป เพราะว่ามันไกลแสนไกล เออแล้วก็มัน จักสิไปนะมันก็ลำบากมันก็มีเงินนั่นสินะคะ ก็มีแผนจะพาครอบครัวครอบครัวฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่พอ คุณยาย นะคะไปเที่ยวทะเลนะคะเป็นยังคือต้องเป็นทะเลน้องแพ้ว เรื่องคือเหมือนทะเลอ่ะ ตอนไหนหน่อยแพ้วแพ้วเกิดอยากมีความใฝ่ฝันที่อยากไปทะเลมากเลยนะ เออไปเห็นครั้งแรกตื่นเต้นแฮง แล้วมันสวยอ่ะ ยิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนอ่ะสุดยอด นี่ละเอาผาดนี่ละคันแพ้วธิดาติดหลังเลยนะคะ แก้กันไป นั่งใส่เพิ่นกับเมาค่ะผู้เฒ่าแหม ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ขี่รถแบบนี้ไง น้อยมากที่ ที่ผู้เฒ่าสมัยสมัยก่อนเนี่ยจะได้นั่งรถ ถ้าบ้านหลังนั้นมีรถเขาก็ได้นั่งอะไรเงี้ย ครอบครัวหนูก็เพิ่งมีเนาะฟิล์มมันก็เพิ่งมี หนูก็เพิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บ่ค่อยได้ไปใส่ไกลๆแต่ถามว่าให้นั่งแบบบ้านแพรวไปบ้านยายเนี่ยแกไม่เมาหรอก มันใกล้ เออมี คิดดูบ้านบนสูงอ่ะชัยวานอ่ะไปชลบุรี อะไรเงี้ยจากชั่วโมงเอา แปดเก้าชั่วโมง สิบชั่วโมงอ๋อตีไปแบบไกลๆเลย ไปกลับอีก ไม่แต่งหน้าแล้วดูเต็มดูเด็กมากว่าสันขอบคุณค่ะ ผู้ใดกดโกรธเดี๋ยวนี้กดผิดหรือจังไหน กดอีกเจ้าหนึ่งนี่ถึกจุดไปเลยเด้ จุดยังน้องแพ้วมาสิ กินแต่เช้าบ่เช้าได้แม่ข้าวเช้า ตอนเด็กๆแพ้วเคยแพ้วก็เคยเมารถนะ อันนั่งรถกระบะไปน้ำพระเจ้าใช่แพ้วก็สินั่งนั่งตะกะท้ายกระบะเมารถ อืม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะแม่เนาะ ยายเพิ่นก็เฒ่าแล้วแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วสินะ อยากกมีครั้งหนึ่ง ไปจำได้เลยเธอทำงาน ทำงานที่ไหนบ้าง แค่บอกแม่ว่า เขาจะพาแม่ไปเที่ยวทะเล เอา ท่านแม่ เออเคยคุยเลย แต่ว่าบอกไปปานนั้นละงั้นกับบ่มีหรอกตะกี้ บอกไปอยากอยากอยากให้เพื่อนไปไหม โอ้มีฮอดลูกโดดโอ้บ่แม่น แต่ตอนนี้เรา เรายังยังพอมีอยู่อะไรเงี้ยยังมีอยู่แล้วก็ อยาก อยากให้แกไป ที่จริงอยากให้เพิ่นขี่เครื่องบินหมดเลย แต่ว่าเครื่องบินก็สิยากรถอีกละ ยากรถไปฮับไปยังไปยังต้อง เอารถเข้าไปดีกว่าเนาะ จองที่พักดีๆ พาไปกินอาหารทะเลอุ้ยแค่คิดก็มีความสุข ความฝันของเด็กหน่อยคนหนึ่ง ผู้ใดกับฝันเหมือนเพื่อว่า เนาะ ตอนนี้เรามีแรงที่จะ support แก support ครอบครัวแล้วก็ อยากพาไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เมืองไรสดย้อนหลังบอก ขอบคุณหลายๆค่ะสู้ๆนะคะทำงาน ต่างแดน ขอบคุณค่ะ มันรักคล้ายกระดูก ไปด้วยแล้วสิ มีไลฟ์สดใช่ไหมคะเจอกันค่ะ พอถึงไลฟ์สดนี่ป๊าดมือเว้นมืออีนะแม่เนาะ ชอบลูกสาว ชอบน้องแพรเพราะน้องแพรเป็นคนตรง ตรงค่ะ หนูเป็นคนตรงหนูบ่มัก อ้อมค้อม มันบ่มักคิดนะ บ่มักคิด หนูปวดหัวหนูคิดหลายเราเสมอเดี๋ยวก็ยังคิด อืม ขอบคุณไข่มดแดงจากแม่สอนด้วยนะคะ แม่ซื้อมาให้บักหลายนึง มีหอดเครื่อง พริกผงพริก ป่นอุ้ย ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ร้อยเก้าสิบใช่ไหมวันนี้กับพรุ่งนี้ เราก็ยุดเราก็พักแล้วก็ไล่ คนเคยซื้อก็จะเคยแบบซื้อเกือบทุกไหลจริงๆนะแม่เนาะใจหัก อยู่บ้านค่ะ อืม เห็นมาเขากินข้าวปุ้นมาหลายเขากินตีนหลายเลย ขนมจีนน้ำยาป่า ผู้เฒ่านี่ก็แปลกเนาะ ล่าสุดแม่กับพ่อมานอนเฮียน บอกว่าแม่มานอนเฮียนนะเด้อฮ้อน อยากให้เพิ่นแบบ อยู่ในห้องแล้วเปิดแอร์เย็นเลยอ่ะ ล่าสุด เมาแอร์บ้าน หึเกิดได้ยายมาบ่เคยเห็นบ่เคยพอบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่คนเมาแอร์รถ เพิ่นเมาแอร์บ้าน มันมีอยู่เหรอ มานอนข้างนอกปะเนี่ยโอ้ย ก็ละงึด นี่ล่ะ เพิ่นเคยอยู่แบบใดเพิ่นก็สิชินกับตรงนั้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นอยู่นาเพิ่นก็ว่าลมมันเย็นดีอยู่ว่าซั่นเพิ่นนอนอยู่เถียงนา ลมมันผ่านจังซี้ มันก็ เพิ่นอาจจะมานอนนี่เพิ่นก็อาจจะนอนบ่หลับแต่เพิ่นบ่ชินเพิ่นบ่นี่ <laughs> ที่จริงเขาอะใจลูกเขาอยากให้แบบเออมันฮ้อนก็มาพี่ แอร์ก็ติดให้สู่ห้องฮ้อนก็มาบ่ต้องย้านเปลืองค่าไฟ ลูกจ่าย แกก็บอกกับเพิ่นอยู่ ล่าสุดเมาแอร์บ้าน <laughs> แต่พระสิบอกคำใดเอ้ยต้องหัว เอารถมาจอดรถเก๋ง ใส่เบรกมือเรียบร้อยแล้ว เงี้ยแท้มันจะเป็นแบบ พื้นหน้าบ้านมันจะแบบเฮ็ดให้รถไหลได้นะ ใส่เบรกมือปุ๊บ ยังไปหาก้อนอิฐ มาห้องรออีกอยู่ไหม เงึดบ่ แพ้เป็นอย่างทั้งหัวจะให้เบิ่งกล้อง ไปดูกล้องหน้าบ้าน เห็นหมด ก็น้องเงึดเนาะ ถ้าเราดึงเบรกมือขึ้นน่ะมันไม่ทางจะไหลอยู่แล้วค่ะ เอาแม่ก็ย่านมันไหลแม่ก็กัดไปก่อน เงึดเงึด โอ้ยอิ่ม อิ่มจัง ไว้ครับ เราเพิ่มความตาหักของเราไหม ความตาหักของผู้เฒ่าสมัยก่อน อืม ความน่ารัก แม่น่ะแม่ไม่เข้าเข้าใจได้อยู่จ้ะเข้าใจได้อยู่ แต่ความเป็น ความเป็นลูกอะเนาะแบบ อยากให้พ่อแม่สบายจังซี้นะอยากให้เพิ่นเย็นๆให้เพิ่นนอนแอร์ฉ่ำๆในห้องอากาศมันร้อนแล้วขนาดเรานั่งเดี๋ยวเรายังร้อนแม่นบ่ เป็นห่วงเลาจั่งซี้ วินแอร์ วินแอร์บ้าน เกิดขึ้นมาเป็นคนมายี่สิบเจ็ดปี เคยเห็นแต่คนเมาแอร์รถ เขาเรียกว่าคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> คิดไปเองปะว่าคิดไปเองนี่ถือว่า น้องแพรวใส่หมวกไหมคะชอบสีอะไรกับไทยพี่ที่จริงแพรวเป็นคนที่ชอบหมวกมากเลยนะตั้งแต่แพรวผมสั้น แต่ว่าตอนนี้ก็จะสิใส่ไปจังไดเนาะ ถึงฮ้อนแต่ว่าก็มักค่ะแพรวแพรวชอบหมวกตะกี้มักซื้อหมวกคือยังไง ชอบมาก ขอบคุณนะคะ แต่ว่าก็ซื้อฝากอะขอบคุณมากๆ
ต้องไปเอาเองน่าจะได้เลย
โอ้ฮ้อนฮ้อน
ในบ้าน ตรงทางโค้ง
ย้ายที่กันมันมอง ชอบสีอะไรเหรอ ที่จริงเคยเป็นคนที่ชอบสี ขาว ไม่ขาวก็ดำ แต่ว่าแดงน้ำเงินนั่นเสียสีแบบ ไม่พื้นฐานอ่ะเพื่อจะไม่ค่อยชอบ
เมื่อทีมงานชุดเก่าก็ทำ
สีฟ้าก็เป็นสีฟ้าเลยสินะคะ
ว่ายังจะไม่ใส่ไม่ใส่จะไม่แม่ยังใส่
แต่แต่มีสีดำเยอะแล้วก็สีขาว พอมันใส่กับสุดใดมันก็เข้า ใส่ชุดไหนก็เข้า แล้วก็เลยชอบสีดำขาวมันพื้นมันใส่กับลุคไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยหอนเด้อ แต่หูแพ้ว เหงื่อออกไป ขออนุญาตเข้ามาในห้องค่ะ มันฮ้อนแฮงอีหลี พี่อยู่ประเทศสิงคโปร์เหรอคะ สิงคโปร์นี่มันห่างจากห้องจากชั่วโมงเวลา